เดี๋ยวมันตัวของของเดี๋ยวไอ้เดี๋ยวสิ่งกัน
มาแล้วครับผม
เต็มแรกครับ
หลักแรกครับเต็มแรก <laughs> อุ้ยไงตรงไงไงไง ดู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  โอ้ คืองูเดี๋ยวว่าแรกมันจะงูร้อยน้ำ
ปลดรถแย่ครับ
สวัสดีครับมื้อนี้นะครับมาขุดขี้ไก่เดือนที่ไปหาใส่เบ็ดเนาะครับผม ขี้ไก่เดือนก็หายากครับ มันก็ได้ประมาณสิบกว่าตัวครับผม คนอยู่น้ำ ขางนะครับขางมองเพิ่นเลี้ยงกบครับ มันเป็นน้ำไหลผ่านตลอดเลยเป็นซุ่มๆ พอมีขี้ไก่เดือนจักหน่อยหนึ่งครับ เดี๋ยวไปใส่เบ็ด คือบ่บุใส่เบ็ดหนาแรง ตึงเหยื่อก็หายากครับเนี่ย ขุดขี้ไก่เดือนหาเหยื่อครับ พอได้เนี่ยครับผม จากยี่สิบสามสิบหลัง นี่นะครับผม ไส้เดือนครับ ทั้งตัวใหญ่ตัวน้อยครับผม พอได้ใส่เบ็ดครับ นั่นนั่นนั่น นี่ หนึ่งตัวครับผมพอได้เสียบเบ็ด ตอนนี้ก็ค่ำเนาะครับคนนี้จะข้าวก็สิไปใส่เบ็ดแล้วครับ โอเคครับผมเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็
อุ้ยมือ
สิไปพอกันตอนใส่เบ็ดแล้วนะครับ เริ่มค่ำแล้วครับผม ดวงอาทิตย์ตกดินแล้วครับผมมาหอดจุดหมายแล้วเดี๋ยวใส่มือนี้นะครับเป็นห่วย อ่าเป็นห่วยเก่านะครับแต่พอมีน้ำขังไว้อยู่นะครับผม เฮาก็ใส่นะครับอันนี้เบ็ดครับผมประมาณ ยี่สิบกว่าหลังครับกับเหยื่อของเฮา เฮาใส่น้ำห่วยนี่แหละครับ เดี๋ยวหาหมองลงก่อนครับผม บรรยากาศกำลังดีครับเขาการเข้าสู่การเฮ็ดนาแล้วครับผมมีแต่คนวานของหมดแล้วครับผม ไถนาวานของหมดแล้ว มานั่งกันสามคนครับผมขี่รถมา นะครับผมทางนี้ใส่น้ำห่วยแล้วครับ
เอาไปเนาะกวดหน้าทาง
นี่ครับผม เฮากวดหน้าทางเนาะครับให้มันเป็นให้มันเป็นแปลนครับปลาจะได้เขาไม่กินเหยื่อเฮา เดี๋ยวเกาะแง่เบิ่งกันนะเฮา แง่ขี้กระเดียนครับ นี่ครับเอา เฮาเกาะส่วนหัวเนาะครับผม ขี้ไก่เดือน ถือว่าหม่องนี้เป็นไฟได้ครับน้ำมันไหลอยู่ครับผมต้องมาบ้องเอาเงาปะนั้น
ตัวใหญ่เด็ดครึ่งครับ
อ๋อตัวใหญ่บีครึ่งตัวเล็กมัมเลย นี่ครับผมใส่ เสร็จแล้วครับหลังแรก ปีปลาบอลอยู่นั่นเนี่ยเห็นมั้ย
ตัวนี้ไป
<laughs> มีจันผ่องมายุ่งขังมันใส่จันไว้
ไปครับ
น้ำมันอยู่เลิกเนาะครับมันต้องได้ลงมามันเลยเป็นทางมันสั้นจากหน่อย <laughs> โอ้ นี่ตกน้ำก้อนปลาใช่ดิไม่ปลาบอลเนี่ยนะ
ฉันเรียกตามมาเอาหนึ่ง
ปลาบอลไหลนะครับนะ จัดไปเฮ้านี่แหละกดออกก่อน
แต่ว่าที่สอง
นี่ครับผม นี่พันตอมครับนักล่าปลา
ถือ
<laughs> นักล่าปลาเข็งด้วย นี่ทำเลดีเลยครับ เหมาะกับการใส่เบ็ดมากครับผม
น้ำตื้น
นี่ครับผมหลังที่สอง
เป็นหน้ากับนี่
เดี๋ยวจะใส่ให้เบิ้งจากสามหลังนะครับเผื่อเป็นการบ่เสียเวลาเนาะครับผม ใส่เบิ้งเพราะเป็นพิธี เหลือยังให้มาลุ้นตอนยามเบ็ดไหมเนาะครับ เอ้าเดี๋ยวเราจะไปสุดหลายเป็นทางคุ้ยลง เออเนาะ ครับผมหลังที่สาม
โอ้เบ็ดกับเบ็ดเก่าครับโคตรครับ
เบ็ดเก่าเด้อใส่ปีมหันครับเอาตากลมตากฝนไว้ ไอ้ที่อยู่ปลาบ่หรอเนี่ยปลาถือก็เนี่ย สมเด็จได้ด้วยจะเอาเง่าไหนมันนั่น ช่วงแรกผมไม่ชันเนาะใส่เงี้ยอะไรก่อน ครับผม มันหมานเด้อ เบ็ดห้องมันสั่นบ่ เสียบเข้าไปครับ เสียบไปเลยเขาเนี่ยปลาคอใหญ่ดึงสิบหลุด <laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวมือแรงเขามาลุ้นกันครับว่าสิถือปลาบ่ เดี๋ยวใส่ไปน้ำห่วยนี่นะครับ ออกมายามเบ็ดแล้วครับผม
โป๊ะไหม
เวลาประมาณสองทุ่มกว่านะครับออกมายามเบ็ดแล้ว เหลืออีกตัวบ่เนาะเอ้ย เสือกตึงเสือกตึง <laughs> เอาครับมาลุ้นด้วยกันครับ หลังแรกเป็นจังไดเนาะ
ไม่รู้อะไรมากินครับจริง
โอ้หลังแรกยังกินบ่ เสียบเหยื่อต่อไป
โอ้กบกบฟอร์มงามหลายเลยนี่
บรรยากาศก็เงียบดีเลยล่ะ
ย่านฝนมาเนาะจังนั้น นี่กินแต่หลังนั้น
ไปเรื่อยๆครับดูกันยาวๆ ที่ได้จักตัวบ่
ต่อไปก็เห็นคลิปนี้แหละครับ
ถ้าได้ก็สิเห็นคลิปลงเลยครับที่ถ้าบ่ได้ก็บ่ได้ตัดคลิปลง
นี่คือว่าอยู่หลังไหนวะยังไม่กินวะเอ้าปิดลงเสีย
<laughs> คือ อุ้ยห้อยวินไหม แย่งไปข้างเทิงเลย
คือว่าทายตอนนี้อ๋อ
ตายแล้ว โอ้ห้อยวินครับ
มันยังเกิดมาตั้งเสียงนะ
ถึกถึกปลาซิวที่เลยวิน
ไม่แต่กบเป็นหลายแต่ว่าเห็นยังหน้าตาเลยเห็น
โอ้ ยมีปลากินอยู่เอา
พี่โจ ใส่รองเท้าลงเด้อ
ค่อนข้างจะลำบากนะครับผม หลอด ทั้งหลอดทั้งหมุดเนาะ ให้ได้ตัวเด้อให้พี่น้องในเบื้องเนี่ย เออ
มีแต่กุ้งแล้วนะ
เงียบอีกแล้วครับผม หลังที่สามครับหลังนี้ ขึ้นข้างบนไว้ขึ้นข้างบน มีแต่ปลาหนามครับผม ปลาหนามน้ำห่วย
ชิมชิม
เฮ้ยบ่ถือเลย
มาตั้งทีกันเลยมั้งบ้องหลอกไปเลย
เอามาลงมาหนีนะห้องจะได้ลงขอบน้อง
บางเป็นตัวรออยู่
เอออุ้ยหนาม อื้อกบแม่ปื้ย กบโดดดุ่มไปได้เสียง นี่จะกบครับปลาไปเห็นเลย <laughs> พ่อเงียหมดอยู่ด้วยให้กินเงียอยู่
โอ้ยเอาใส่หัวไปแม่งปลอมนะ
อืมวันเนี้ย แม่งกันเลย
ใส่กูคือเปลี่ยน โอ้ยของของเดี๋ยวไอ้เดี๋ยวสิ่งกัน
มาแล้วครับผม
เต็มแรกครับ
หลังแรกครับเต็มแรก <laughs> อุ้ยไงตรงนี้ไงไง เฮ้ยดูดูดู
ยื้อหัวเราะตั้ง
ตัวต้องส่องส่องส่องไปทางห่างส่องไปทางห่างส่องไปทางห่างเออเห็นตัวปลาแล้วเอ้า นี่ครับปลาดุกความข้างครับผม
แก้ว
เอาเลยเอาเลยดึงมาวันนี้เอ้ยเต็มแรกมากแล้วครับ
ผมหานะ
<laughs> หลังจากเงียบๆแล้วครับผมเอา วันนี้มีกำลังใจนะครับ ยามต่อไป จะหลุดได้จะหลุดเด้อ
ไถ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 
ลากขึ้นมาเบาๆครับผมนี่
อีเตรียมแรกมาแล้วครับ
มามึงเปิดไว้ในกระเป๋ากูในถุงเนี่ยเปิดในถุงเนี่ย นี่ครับผมตัวงามๆเลยครับปลาดุกมันไข่ปะเนี่ยอ้วนๆเลยทอง
สวย กูจะรู้ละแต่ตอนนี้กูเห็นหอดขาไก่
มาแล้วครับผมเต็มแรก มีของกินเต็มในกระเป๋า <laughs> อีเต็มแรกเข้ามาแล้ว สวยๆเลย อีรุดดิ
บ่ละเบ็ดดวงดีอยู่ตรงนี้
นี่ครับผม อันนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตนะครับที่มาใส่เบ็ดหนาแรงไม่เคยใส่เถอะ ถือว่าถือตัวหนึ่งกับประสบความสำเร็จนั่นกันแหละ
เอา มาแล้วครับว่าเดี๋ยว
<laughs> มาแล้วเดี๋ยวใส่ถุงเลยเว้ย
โอ้ไอ้ใส่ตัวนั้นจำได้อยู่ โอ้แบตลัง
นี่ครับเสียบเงี้ยไปต่อ
อ๋อมันคือตัวใหญ่มันคือดินบ่เคียงบ่ถืออหย่างเงี้ย
คือเป็นตะเกียงอย่างเขาแบบ ยังไงก็ประสบความสำเร็จแล้วหนึ่งตัว เสียคือพันหัว
เป็นแบบนี้เนาะพี่น้อง
เงี้ยเหลียวโอ้เงี้ย
เตาใส่ด้วยนะ
เงี้ยยั่งครับ
จำ
ตรงนี้เราไปใช่ไหมจำได้อยู่ นะครับผมได้หลอด หลอดไทยหลอดน้ำไป <laughs> เอาแล้วครับผมมึงมึงเบ็ดมึงเบ็ดมึงดึงเบ็ดดึงแล้วดึงแล้วเออแต้มสองครับดึงเบ็ดอือ
โอ้ที่สอง
อู้ปืดเบ็ดจำเลยเอาเอาอยู่บ่เนาะเบ็ดแห่งบ่ดี
ดินเหนียวครับเลยครับพี่น้องวันนี้
เออหลังแต้มที่สองมาแล้วครับผมถือว่าได้ผลนะครับเงี้ยขี่กระเดียนเฮา ลากขึ้นมาครับลากขึ้นมา โอ้โหตัวงามเลยพี่น้อง
โอ
เหลืองๆเลยครับ
้
<laughs> แจ๋ว ทำไมทำไมนี่ นี่คือนี่ครับ ตัวเหลืองงามครับผมแต้มที่สองของเรา โอเคครับพดพดพด
โมไทยเอาตูนเทียโอ้
นี่ครับผมทีมงานของเราครับผมมาสามคนคือเขา ตอนเด็กพูดตัววันนี้เราเด็กเขาอ่ะ เฮ้ยงามๆเลยปลาดุก
โอ้ ตกใจเลย
เอาปลาแหลกขึ้นนิ่งเนาะ
จกใจเลยบ่ปากบ่ติง
ปลาแหลกติงบักแห้งบักยางไม่ไก่ปลามันเงียบนะครับมันบ่ติงเลยเด้
เรียบร้อยครับ
ไม่ไก่เป็นจังค่อยติง
ร้อยครับเอา
เรียบร้อยครับสองตัวเฮ้ยสองมันก็น่าหัว นี่ครับผมพองามๆกับสองตัว
ยังแล้ว
แก้ว <laughs> ถือว่าประสบความสำเร็จไปอีกรูปแบบ อู้ถังมันงามมากสินี่ไหม
ลังของมึงอยู่ไส
ต้องไปสร้างฟองแล้วนั่นน่ะ เงียบปิด
นั่นเด้ปื๊ดเฮียคือไหลสดดงดงดอกว่าสดนะ
โน้มใส่ไปก่อนห้องพ่อได้ลุ้นพ่อได้มวนๆนั่นกันครับ
เฮียโต
เงียบหมดตัว อันนี้เงียบหมด
เบิดไปแล้วเนี่ย
มีปลากินอยู่เนี่ยนี่
โอ้
หลังนี้กับหลังสุดท้ายเนาะครับผม
ไปมึงเอาแต่เก็บไปในกระเป๋าซะเถอะ
บ่ถือครับผมก็เลยง่ายมาหม่องไม่ครับผม ก็รอบแรกนะครับได้มาสามตัวแล้วครับ ถือว่ามันหมาเนี่ยครับใส่เบ็ดบ่เกินยี่สิบหลังครับผมใส่น้ำหวยนะครับ นี่นะครับผมรอบแรกของเขาได้สามตัวไม่ได้ปลาดุกใส่งามๆเลยครับซ้ำกันเลย ถือว่าผ่านนะครับแก้ว เดี๋ยวรอเบิ้งรอบต่อไปครับว่าจะได้ตัวบ่ มื้อนี้ฟุกแล้วครับผมยางมากก็แล้วนี่กลับเป็นนางนะครับ เห็นห้างมิมอยู่กอไปยังขางกับหวยนะครับผมมันมาเลยครับ เสียทั้งมิมทั้งปลานะครับมื้อนี้ จัดการเฮาลุยเลย นั่นนะครับผมห้างมิมพ่อเงี้ยเติบไปด้วยครับ
มาใส่เด็กสิบกว่าหลังเหรอครับใส่เบ็ด
มาใส่เบ็ดนะครับผมได้ปลาเราสามตัว
พอห้างหนึ่งครับก็ได้
อย่างมากก็เลยเห็นห้างมิมห้างหนึ่งครับ
ใส่เบ็ดเลยกระดุกสองตัว
จัดจนแล้วจงใหม่ยังเนาะ ครับผม เอามิมยังขึ้นครับผมเธอแรกอีกคือกันครับใส่เบ็ดหนาแรงกับเธอแรกเอา เอามิมย่ำขึ้นกับเธอแรกเนาะครับผม เฮ้ยมันบินมาบินมาแล้ว <laughs> มิมบินมาน้ำไฟครับผม เราต้องจุดควันปอยไปก่อนครับให้มันตื่นควันเขาก่อน นั่นนะครับพังมิมของเขา หลังน้อยๆ เฮ้ยมันได้กินควันทันทีมันก็หัวโตแล้วเห็นเนาะ ไปเลยมันต่อน้องบ่ถือดอกมันอยู่ไกลอยู่ <laughs> เอาละครับผมเอามิมย่ำขึ้นครับไฟหมอแบตอยู่หน้าผากมันนี่บินมาตามไฟเนาะ นี่ไง
ควันก็บ่มี
ย่างกี่ขี่กันตามไฟตองไฟแล้วว่าตอมเออ มึงเกือบโดนเดี๋ยวถอดไปแป๊บนึงบินเขาดังนี่มัน <laughs> โอ้โหเอาแท้แบบว่าบินมาใส่ดังนี่มันโอ้
บอกเลยว่าคันบ่เมานี่ไฟอยู่ไสมันแล่นบินมาว่าหั้นล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าจุดก้นดับไป มาแล้วมาแล้วโอ้แมนแมนแมนตัวนี้แมนตัวนี้แมน เป่ามาเป่าไปเป่าไปเป่าคนไป เออให้มันหดก่อน อีห้างขาวๆเลยนะครับเฮ้ย <laughs> ยึกครับมียึกมียึกโอ้ย
พากันออกมาจาก
เอาบินมันขึ้นกับหายกันนะครับผมมันบินออกมาใส่ได้ไหม
พาใส่เบ็ดหน้าแล้งเบิ่ง
เนี่ยครับผมมันเห็นไฟมันบินออกมาใส่แล้ว
ว่าพอมียามมื้อคืนหลาย
มันเห็นไฟมันบินออกมาใส่แล้วครับ
กำลังพากันเอามีม
เป่าควันครับผม <laughs> แบบใดเนาะเอาหมิมย่ำขึ้นมานะเพื่อให้เอาเถื่อนะครับ
ได้นอนเลย
เอาของกักๆให้มันเมาห้อง นี่ครับผมเป่าควันใส่มันก่อนมันทันเนี่ยเมาในที่แรก
เมาไปปะ
เมาแล้วเมาแล้ว โอ้ สุดยอดอีหลีชีวิตนี่ นี่นะครับผม ต้องบูดูดันอย่างเดียวออกผจญภัย
เสียงปลาสวบอยู่ดิ
ม่านมันฝนนี่ตกฟ้ามันเลยบ่ค่อยกินเหงี้ยวบ่ มาแล้วครับผมตะคอนตะคอนตะคอนมาสั่นเลยสั่นเลย สั่นเลยสั่นเลย สั่นเลยสั่นเลย ถอยถอยสั่นอีกสั่นอีก
เดี๋ยวเป่าซันเดี๋ยวเป่าซันมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นมาได้ขึ้นมาได้
อยู่นั่นเหรอ เราไป
มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว
เอามามันค่อยๆเคี่ยวก็ได้มาซัน
ออกมาแล้ว
น้ำหวานเต็มดีเหรอวะ
น้ำหวานกำลังเต็มแล้วครับผม สวยๆเลย นี่เทบ้างน้ำหวานในไกลนะ
กูถอดก่อน
นี่ครับผมน้ำหวาน สวยๆนะครับ เดี๋ยวส่องไปทางขางนี่มันเหลี่ยม เออครับสุดยอดครับผม โอเคสันแวนออกห้อง
เคี่ยวมัดขันซันมันบีบใส่ไฟขันซันมันบีบใส่ไฟอีดี มึงอาจจะเหี้ยให้กัน
เฮียไอ้เหี้ยบินใส่ไฟหมด บินใส่ไฟดิเอา บินใส่ไฟ
เอา
บินบินใส่ไฟครับผมเดี๋ยวว่าง เดี๋ยวว่างมาแบตทิมแล้วครับผม
เอาเอาเอาที่มาแบบทางที่
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
เขาหัว
ดูมันคือหายแต่ว่างนี่ไหมออกไปออกไป
โอ้สูสูจะ สูจะ
เขาต้อง โดน เขาตีน เขาต้องเขาต้องวุด ไปอย่าอย่าอย่าไปอย่าไปที่กู
เอาแม่ไฟนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอันตรายอันตรายมันออกไปอ่ะนะ
เล็กไหม
เดี๋ยวแค่นี้ก็นะครับผมมีมันตามไฟครับผมไปก่อนนะตอนนี้ โดนมาแล้วแม่นี่ครับ เดี๋ยวเวลา มากูเบ็ดแล้วนะครับตอนเราเช้า ก็ว่าเช้าหรอกครับสวยแล้ว เกือบสี่หกโมงกว่าแล้วครับผม ออกมากูเบ็ดมือขึ้นก็ได้ไปสามตัวนะครับ ของมึงนะครับว่า กูเบ็ดจะได้อีกยักตัวบ่ครับสิได้เพิ่มบ่ เนี่ยน้ำห่วย พอมีป่าด้วยครับปลากินเงี้ยกับปลาสวบไหลอยู่ด้วยครับ บรรยากาศตรงหน้า เอ้ย กูไม่ได้สามสี่หลังหรอกครับ ยังไม่มีปลากินเลย ยังมีซีรีส์เลยสิได้อีกปะเนาะ หลังนี้ก็เงียบครับ
เฮียขึ้นมาทั้งเสียกเลย
หลังนี้มีรุ่นครับผม
แต่ว่าดึงบ่จริงวะ
เงียขึ้นมาปลายเสือก เอาทั้งเปียกๆไปดิ เงียขึ้นมาทั้งเสือก
คือบ่ถึงเนาะเอาถืออยู่ถืออยู่
เอ้ยเอ้ยโอ้ดึงแล้วเออเบ็ดเออเอาดึงดึง
นวบแล้วนวบแล้วครับเออ
เอาอีดูก็คักวะ อืม ถอดว่าออก เอาครับตัวนี้วะเนาะรุ่นครับผมลากขึ้นมา เฮ้ยเบาเบาเบา เฮ้ยปลาดุกดุกดุกอีกแล้วเฮ้ย
ถูกอีกแล้วครับ
เดี๋ยวปลาดุกเลยครับเออขึ้นกันเดี๋ยวปลาดุกอือ ตัวงามเลยครับผม
ดินจนลาหรือบ้างเนี่ย
โอ้มันเด่นจนบติงเนี่ยเนาะ
เงียขึ้นมาทั้งเสือก็ถือ
เงี้ยกันมาทั้งเสือครับผมผู้ตัวงามเลย จัดไปหนึ่งแต้มครับตอนเช้า โอ้ ยังไงก็ไปถุงเป้าหน่อยวะ <laughs> ตัวงามนะครับปลาดุก
เอ้า
นี่ โอ้อย่าปล่อยเด้อ เป็นเป็นน้ำมาใส่นี่เนาะ พอมีอยู่
เสียงมีไม่เสียงคือเบิ่งเบิ่งเดี๋ยว กระโดดขึ้น
เสียงหมิ่มเขาเอามาขึ้นนี่แหละ
ก่อนเดี๋ยว
ข้อนี้แหละ เฮ้ยมาดูครับผม แต้มแรกของตอนเช้า มันมัน ฮิว อายุเป็นหัวเปียกๆว่างั้นเนี่ย
เงียขึ้นมาทั้งเสียง เอ้าเอาเบ็ดหลังที่ที่จะบอกว่า
หลังนี้ส้มก็สิบ่มีหยังนะครับ บ่กิน เอ้ยลุ่นไปครับที่ได้ยักตัวบ่เอ้า
อย่างน้อยเนี่ย
เอ้าเป็ดหลังคณาครับห้อยดึง เฮ้อ คือดึงสั่นขึ้นตัวเงาเหรอเนี่ย
เอ้ยปลา
ไปยัง
เครื่องปลารถเนี่ยพอปลาเนี่ยปลาตัวนี้คนปลายังก่อนว่าลืมลืมซื้อว่ะ
โอ้ ปลายังก็ว่าอัน
ปลากระทิงอ่ะปลา
เออตัวไอ้ไล่อันวะ
เออปลากระทิงตัวบักใหญ่เลย
ปลากระทิง โอ้ยเพิ่งเคยเห็นเนี่ยเพิ่งเคยถือกับตัวทางมันเขาบ่ค่อยมีเลยเดี๋ยวเดี๋ยว
ปื
ขอ๊เบิ่งขอเบิ่งไกลๆเนี่ย
ด ปลากระทิงตัวบักใหญ่
โอ้ คืองูเดี๋ยวว่าแรกมันเป็นตะงูลอยน้ำ
อ๋อปลากระทิงปลารถใหญ่ครับปื๊
อืด
ด
เพิ่งเคยถือครับเพราะว่า อยู่แถวบ้านมันบ่ค่อยมีขบปลาแบบนี้ นึกว่าตะงูปลาแรกตัวเงาเอ้ยคือยัง้งูแท้เอ้า
โอ
นี่นี่เอ้ยเดี๋ยวแล้วครับผมแต้มที่สอง
ไทยมาครับทุกคน นะครับปื๊ดมันก็มาถึงสิ
อือแต้มที่สองครับผมนี่ครับผมปลากระทิงพนาวาเป็นลายที่งูครับ อืม
ตัวไงนะ
<laughs> จัดไปครับแต้มที่สอง
ปลดบ่ได้ครับกินจำคอเลย
ปลด ปลด ปลดไปได้ครับกินเลยก็ยังพวกอนุ หมูปลาไหลดีมันกินเล็กไหม เออ แต้มที่สองตามมาครับผม ปลากระทิงพนาวา
เอาไว้เนี่ยเนี่ยเขาเอิดเขาจะเอิดไม่กี่อย่างนั้นภาษาปลา
จักกรูปลายัง ลายคือยังงูนี่บัดแรกดิ่นดูแล้วเราคือยังงูเว้ย เอาตัวตกใจเลย ปลาไหลเนาะแต่มันมันบ่อนนี่เฟ้ยไหม
ที่เดือนเวลาไหน
หลังนี้ มันมีหยังกับผมเห็ดโกโดคือเก่าเลย
เออเป็นดินตมผมบ่ออก
พี่ต้อมขนาดเป็นเปียกๆวะหลังนั้นไหม เป็นเปียกๆดิ หมอกลงบ่ <laughs> หลังได้เปียกๆไม่หลุดเลยครับผมว่าตั้งเปียกๆเล็กน้อยเดี๋ยว ห้อยดึงลงไปนี่
โอ้หนทางไปกับ ลำบากสุดเลย
หนทางใส่กับผมลงน้ำ <laughs> ลงน้ำแล้วก็มีน้ำมีขอนไม้น้ำครับ เป็นห้วยเนาะครับเป็นห้วยเก่าที่มันมีน้ำเหลือครับผม ปลาก็มาถอนกันอยู่ก็เลยลองมาใส่เบิ่งครับ
โอ้ถือถือ
ถือว่า เอาปลายังเดี๋ยวๆตายโอ
ป้ลาเนื้ออ่อนปลาอันนั้นตัวนี้
ย เออปลาเนื้ออ่อน โอ้ยแต้มที่สามมาครับผม
มาเลย เบ็ดบ่ตีเลยถือแต่ว่าตาย
ลาก โอ้เบ็ดปติงเลย นี่เอ้ายังไงก็
เอามาถูกแนว
ได้ปลาดุกยี่ห้อแล้วมั้งเนี่ย <laughs> สมัครเป็นปลาดุก โอ้แต่ปลาแปลกๆมากเว้ย แต้มที่สามครับสวยๆมันมันหลอกเข้าสู่ที่เอาลงน้ำเลยปุ๊บไป <laughs> แต้มที่สามแล้ว นี่ถุงครับผม <laughs> พอได้พอได้ครับผมเบ็ดประมาณเก้ายี่สิบหลังบ่เกินนี้ครับเบ็ดบ่เกินยี่สิบหลัง มันถือแต่ฟังเดียวเลยเนาะทางผลบ่มีอย่างนี้ นั่นน่าจะบ่ถือเลยครับผมเป็นบ่คือแล้ว เออนี่ครับผม สามตัวของเฮามื้อนี้ตอนเช้าครับตอนมากู้รอบเช้ารอบกู้เบ็ด ปลาอหย่างบ่มีลายคือหยังงูนี่ครับผม ผู้ใดฮู้ว่าปลาหยังก็ลองคอมเมนต์มานะครับเพื่อสิได้เป็นความรู้นะครับ ปลาดุกตัวนึงครับแล้วก็ปลาลายคืองูแล้วก็ปลาเนื้ออ่อนตัวนึงครับผม กับมื้อคืนอีกสามตัวนะครับเดี๋ยวสิไปสรุปตอน รวมหมดนะครับว่าเดี๋ยวจักตัวสิกลับบ้านไปสิไปเทใส่ ถังให้เบิ่งนะครับผม นี่ครับบรรยากาศตอนเช้าครับผม